กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเสียงน้อยอีกแล้วพี่น้องที่พี่น้องอาบ่าวเสียงก็สิได้เข้าไปบ้านอ่านูนนาดีก็คือสิเข้าไปหาสาวแพงพี่น้องเนาะอ่าแม่ฮ้างลูกสองพี่น้องอาบ่าวเสียงก็ได้มาเข้ามาหาเราอยู่พี่น้องเนาะแต่ว่าก็ถือว่าป้านานนะพี่น้องเอ้ยเกือบเดือนสองเดือนแล้วเนาะ อ่ามีทาง เอฟ ซี นะทักเข้ามาพี่น้องก็ถามมาว่าบ่เสียงอ่าเข้าไปอัปเดตนะสาวเพลงอ่ามีห้างลูกสองอ่าบ่เสียงก็คิดแล้วคิดอีกพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันหลายเพลงเนาะ อ่าเพลงอันบ้านหนองกำแพงก็แม่นแล้วก็อันนี้ก็เพลง อ่าคิดได้พี่น้องเอ้ยก็คือเพลงอ่าบ้านนู่นนาดีเนี่ยพี่น้องเนาะ ก็ถือว่านานเนี่ยพี่น้อง อ่าก่อนหน้ากับบ่เสียงก็เคยเข้ามาถ่ายทำเราเนาะเข้ามาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันอีกเทื่อนึงพี่น้องเนาะครอบครัวเรา อ่าเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าสองคนพี่น้องเอ้ยจักเป็นจังไดถือว่าตอนนี้ก็มาฮอดบ้านเฮือนซาน นูนนาดีแล้วพี่น้องเอ้ยไปพี่น้องเดี๋ยวไป เบิ่งได้รับส้มน้ำกันเลยพี่น้องเนาะว่าเป็นจังไดต่อ บ้านเฮือนซานเนาะหลังนี้แหละ เป็น ไม้เพดานปิด กั้นอันมันแตกผุพังไปแล้วเนาะ โอ้บ่เสียงก็บ่ได้เข้ามานานนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถือว่าเป็นอีกครอบครัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย อาจังใดก็มาฮอดมาถึงได้ก็บ่เชียงก็สิได้เข้าไปหาแล้วพี่น้องตอนนี้เราก็อยู่บ้านเฮือนซานอยู่เนาะ โอ้ยบ่ได้มีหยังพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้ก็มีแต่อ่าข้าวต้มขนมน่ะเนาะมาฝากลูกเต้าเราพี่น้องเอ้ย ขนมสองห่อเนาะ อ่าหนุ่มมือก่อนเลยอันนี้
อืมเนาะ
<laughs> สบายดี
จ้าสบายดี
อ่าเด้อเด้อ
ดอกไม้อะไร
<laughs> อื
เป็นเหมือนดอกมือจับ
ม โอ้ยเวะเข้ามาเล่นก่อนว่าเนาะเพราะว่าถือว่านานเนี่ยบ่ได้เข้ามากะ
เลย
อืมจำได้อยู่บ่
จำได้อยู่
อ๋อ <laughs> ใช้ลูกแม่นสองคนนี่บ่ลูกเจ้า
วันนี้ลูกเอ้ยคนหนึ่งไปนำลุงมา
อ๋อดูอันผู้นี่ล่ะผู้นี้น่ะลูกลูกเอื้อยเจ้าเนาะ
คนหนึ่งมาอยู่ผูก โดย
อ๋ออันนี้น่ะผู้
ลูกคน
เออผู้นี้น่ะจำได้อยู่ผู้นี้ลูกเจ้าแท้ๆ
โดยโดยตัวเอง
เออผู้ใหญ่เพิ่นน่ะบ่อยู่มื้อนี้ฮะ
โดย
อืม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 
มันจะเด้อเพิ่นบ่อยู่เราบ่ได้เด้อเลยลาไปแล้ว
<laughs> มื้อนี้น่ะบ่ได้ไปไสเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
อ๋อ
บ่จะบ้ายเจ้าชาเมื่อล่ะ
อืมบ่สำบายบ่
โดย
อืมบ่แม่นเป็นโควิดบ่จักบ่
บ่คือไข่มันเลยมีแต่ผู้ไข่มัน บ่า
อื
เป็นไข่
ม
ก็ได้ไปใจอยู่เด้อเป็นไข่
บ่ อื บ่ได้ไปหากินอันหาตรวจหาหยังบ่ไปหาหมอหาหยังบ่
บ่มีเงินไปชื่อแต่ยาเมื่อวานนี่ชื่อยาเป็นชุบมากิน
อ๋อ
อืมมันก็ลุก
อืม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  อืมตอนนี้นะกินยาพอบรรเทาไปก่อนบ่ตอนนี้ฮะ
โดย
เออ ยาที่พี่ทำหยังเฮานี่บ่
โดย ยาที่ไขวัดน่ะนะยาเป็นชุมค่ะ
เออ โดยโดย
ชุมหนึ่ง
โดยอ่ะมื้อนี้ก็ เพื่อบ่ได้เข้ามานานแต่ว่าก็ <laughs> เอาข้าวต้มขนมเนาะมาฝากลูกหลาน
โดย
ลูกเจ้าอ่ะ สองห่อเนาะอ่ะ เอ้อ
ปันกันกินเด้อ
อืมโดยโดยอันจังว่าแบ่งกันคนละอันก็ได้เนาะ
โดย
อ่าซื้อมาสองอันพอดี
นี่พาเอา
อืม บ่แม่นเพิ่นอยากบ่แกะให้เพิ่นกินได้ก็ได้บ่เป็นหยังดอก อืม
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 <laughs>
โดยโดย
มึงเอาแล้วนะ
เออ
ให้น้องตัวนี้จะเอาแล้วนะจ๊ะ
อืม
จะกินหลายได้ไหมแม่ เป็นหวัดด้วยจ้ะ
อืม
อย่าแก้ได้ตัวนั้นเลย
อืมอ่ะกินกินละ
อืม
อ่ะค่อยกินได้เนาะ อืม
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 มันได้หมด
โดยโดย อืมอืมอืมเป็นหยังดอก
<laughs>
ตกขี้ดิน อืม อืมมันว่า ผัวเพิ่นบ่ได้กลับมาหรือบ่ผัวเจ้า
บ่
อืมห่างกันตั้งแต่พุ่นน่ะเนาะแล้วก็เงียบเลย
โดย โดย
เออ ไปทำงานทำการอยู่กรุงเทพได้บ่จักว่าเลย แวะเข้ามา นึกว่าข้ามไปเฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่ฝั่งพุ่นน่ะนะว่า
บ่ <laughs> ไปบ่ได้ดอกไกลบ่บ่มีไผเอาลูกไง
อืม โดยโดยบ้านตอนนี้ก็ เฮ็ดหยังแหน่ส่วนหลายตอนนี้ฮะปัจจุบันตอนนี้
บ่ได้เฮ็ดหยัง บ่มีเวียกเฮ็ดนะ
อืมหาอยู่หากินจั่งซี้เด้
หาอยู่หากินให้ลูกหา ไปหาสอดไปหาหยังล่ะสอดแมงเหนียวแมงหยังสอน กุ้งกิ้ง
อืมเอ้ามีอยู่บ่แต่ยามนี้กะ
ยังมีอยู่ยาม
สวนพวกกุ้งพวกหยังซี้บ่
โดย
อ๋อ
แมงเหนียว สอนก็บ่พอจะได้ขายนะสอน
โดยโดย
บ่มีแม่ค้ามาซื้อก็ มื้อใดไปสอนเทื่อก็ บ่ได้ขายก็เอามาคือเก่า
อื
อืมสอนบ่ได้ก็ไปขายก็บ่ได้ขายจ้ะ
ม โดยโดยโดยอัน นี่ไข่มดดงมดแดงไปจั่งซี้แหล้วเนาะ
โดย
อืม อืม
มื้อไข่บ่ได้ไปสองสามมื้อ
ไข่สองสามมื้อแล้ว
โดย
อืมกินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้ฮะได้หยังกิน
บ่มี
<laughs> บ่มีแนวกินบ่
โดย
อืมไอ้ผู้นี้น่ะเนาะ
<laughs>
บ่เห็นสิอันนี้เลยนั่งดีๆล่ะ
นั่งนี่นั่งนี่ นั่งนี่นั่งนี่เออ เออ
อืมแซ่บบ่
จ้าไปสิ
แซ่บอยู่บ่
บอกมาจ้าไปสิ
เออคันบ่แซ่บนี่ มื้อหน้าบ่ซื้อมาให้ได้แซ่บอยู่บ่
เช็ดได้แก่หมูค่ะ
<laughs> อืมอายุจักปีแล้วนี่เนาะ
แต่ ห้าปีแล้วประมาณ
ห้าปีแล้วบ่
เออ
อื
เป็นคนน้อยที่
ม อืมอืมอืม
แม่ก็อยู่ไปหาเงินจะเลี้ยงลูกไปทีละแม่นี่ค่ะ
เอาแม่เราไปหาเงินบ่
โดย
อ
พ่อเลยชื่อข้าวหืน้ามันเลยข้าวในข้าวกินกับหมดแล้ว
ม
เว้ย
โอ้แม่เพิ่นน่ะข้ามไปเฮ็ดงานทางนั้นบ่
อยู่เวียงจันทน์ไปเลย
อ๋อไปเข้าไปเฮ็ดงานอยู่เวียง
โดย
ไป อืมหาเงินมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเนาะ
โดย
อืมเออข้าวน้ำซ้ำปลาก็พอมีอยู่บ่ตอนนี้ฮะ หาอยู่
บ่มีนั่งมันละยังเหลือข้าวจามจอบมึง
สามศอก
โดย
อืมเป็นเป็นนั่นข้าวสารเฮานี่บ่
นี่ข้าวเปลือกนั่นแหละ
อืมข้าวเปลือกเฮานี่เนาะ
โดย
ก็บ่ถ้าไปซีก็บ่หลายปะอ่าสามสอบก็ ถ้าเฮาไปสีมาก็สิได้อยู่ประมาณสอบหนึงเนาะ
โดย
เออสบุญบ้านนาบ่ได้เข้ามาหาเจ้าบ่
บ่บ่ได้ บ่เห็นเขามาเฮิงแหละเป็นเดือนสองสามเดือนเลยแหละ
อืม
มีอ่ะ
อืมเพิ่นก็บ่ได้แวะเข้ามาเนาะ
โดย
ว่าได้งานเพิ่นก็หลายนะครับอ่าต่างคนต่างไปเนาะอืมคือว่าบ่มีเวลากันสิเว้าก็
โดย
อืม
ไปใจน่ะ ลมปองแล้วนี่นี่ปองไปได้เลย
<laughs> อืมเงียบเนาะบ้านนี่เนาะ
โดย
อืม
เขาเจ้าไปเขาเจ้าเข้าอันนั้นงานอันนั้นคน คนตายบ้านในพวก
อ
บ่มีไผ
ื ม โดยโดยโดยเป็นคนในบ้านนี่บ่
โดย บ้านในพวก
บ้านในเพิ่นบ่
โดย
อืม ปกติน้องนี่ไปหาอันของมาขายบ่
ก็แต่เก่าหั้นไป ไปหัน มือไปมือบ่ได้ไปหั้นแหละเฮาก็
อืม
มือได้ยากก็บ่ได้ไปมือได้บ่ได้ยากก็ไป
บ่ อืม อ่าเนาะนี่ไข่หมูแดงมาก
แย่ก็มันบ่อยากได้นั่นนะเดี๋ยวนี้ก็
มันเบิดแล้วบ่
เออ มันคนแย่ลีลาคนบ่แม่นมีแต่เฮาแย่ บ้านใดก็แย่หมด
อื
ผู้เขตบ้านคนใต้คนนอกก็มาแย่ทางพี่หมดมันบ่ได้แย่ก็
ม โดยโดยโดย อื
ไปสอนแม่งมันเหนียวมันก็บ่ได้ขายเอาไปขายอยู่นอกพวกก็ลบมาคือเก่าจนเมื่อเมื่อยอย่าง
ม บ่ได้ขายบ่
โดย
อ๋อไป อืมนี่มาได้อยู่แต่ไปไปขายน่ะบ่มีคนซื้อ
โดยมันบ่มีแม่ค้ามาซื้อ
อืม
ไปสอนมื้อนั้นเอาไปขายอยู่นอกก็บ่ได้ขายนอกมาคือเก่า
เอาออกมาเอามากินคือเก่าบ่
โดย
<laughs>
บ่มีแม่ค้ามาซื้อ
ไปขายตามถนนหนทางบ่เนาะหม้องทางยางพุ่นบ่เจ้าไปน่ะ
โดย โดย
เออไปน่ะ
ออกยางขายพู้นแหละทางทางทางยางพู้นแหละ
อืม
แดดเม็งๆที่ออกมื้อนั้นก็ <laughs> เจ็บหมดหัว
<laughs>
ออกไปก็
อืม ไข่มดแดงบ่แม่น่ะ
โดย
โอ้มาขายบ่
เขาบ่ได้
ขายคนนี่แหละกับวิกลานซื้อกินหมด
อืมหะอันบ่ได้หามากินบ่หาเอามาขายบ่
เออขายให้ลูกหลานซื้อกินนี่แหละ
เออโดยอัน
ขายก็พอให้ลูกหลานซื้อกิน พันสองพัน
อืมๆๆโดยโดยเท่าไรนั่นสิขายน่ะ
หมดมื้อนั้นบ่มีเงินเลยอยู่ สิบห้าพันจับ
เออโดยมาเบิ่งนี่เฮาซื้อก็ได้เนาะ
มาไม่เอามาเอามาให้เราเอามาให้อาย
อื มโดยพี่น้องเนาะมาก็เห็นไข่มดแดงนี่แหละเนาะ
โดย
ใช้มาเบิ่งอยู่หั่น อืมเอากองละห้าบ่นี่น่ะ
โดย
อืมอ้ายเพิ่นอ้ายเจ้ามาไปแย่มากินนี่บ่
โดย
อืม
พากันมาไปแล้ว
โดยโดยโดย
เขาได้ให้ลูกหลานซื้อกินนี่แหละ
<laughs>
เขาไปบ่ได้เขาบ่สบายเขาก็อยู่
เอาเดี๋ยวใส่เอาใส่ถุงให้เฮาก็ได้เด้อ
ติดคาคอ โดยโดย
เออเดี๋ยวใส่ถุงให้ก็ได้เนาะ
เลยหาโลถูอยู่ไม่ว่าสองอย่าง
มีถุงอยู่บ่ เออถุงมันใส่ขนมไม้กินนี่เด้
เบิ่งไปเอาออกแล้วบ่ เอ้าใช้กับผู้ใดผู้ทางหลัง
เออนี่เนาะอ่ะ
เบิ่งแล้ว
อันนี้ใส่ถุงให้ก็ได้ดอกเฮาสิเมื่อล้างเอาดอกเนาะบ่เป็นหยังดอก อ่าฮะ
อ่านแล้วนะ
โห
อืม
กินไม่ก็กินมาฉันละคาคอแล้ว
อื
แต่เก่าก็หาผมมือมือช่องชามมาหรอกชื่อขนมลูกหลาน
ม
เอา
มันได้ไปวัดไปซอยมา
โดยโดยโอเคเนาะอ่ะวางไว้หั่นก่อนก็ได้เนาะ อืม
ง่าเดี๋ยวมา
อ่ะจังหน่อยก็ ฝนตกอีกหาก้านอึ่งเนาะ
ผมไม่
บ่มีต่อทางพี่ค่ะ
บ่บ่มีบ่
โดยไปการบ่ฝนตกบ่ได้นี่ก็บ่ได้ฝนตกก็จะไปการ
อืมก้านอึ่งก้านเขียดก้านกบพวกของอยู่ของกินเนาะมาขายค้าขาย
โดย
พอจะได้หรอก
อืม
มันบ่มีทางพี่
บ่ได้เกียรติ
อืม
ทางเขตอื่นหั่นบ่จัก
โดยโดย
ทางนี้มันบ่มี
เอามันมันไม่มีคนหาลายนะ
ได้ครบคอเด้อ
อืม
หันเด้เห็นบ่นี่นี่นี่มันครบนี่เห็นแล้ว
พวกหวายพวกหยังนี่ท่านได้มีแล้วเนาะเนาะช่วงนี้เนาะ
บ่มีก็จะบ่ได้จูดป่าเป็น
หก
หกก็เป็น
อืม
ขนาดดอกกระเจียวยังบ่ได้กินมา
เออดอกกระเจียวเนาะ
เออ
ดอกกระ
แต่เก่ามีคนตกช้อนชามเถื่อนี่บ่ว่าดอกกระเจียวเนาะเอาเป็นคู่พุ่นละนี่บ่มี
ดอกกระเจียวก็บายช่วงนี้แหละแต่เก่า ปกติก็ยามนี่บ่เนาะ
โดยยามนี้แหล้วดอกกระเจียวออก
อืมเดือนสี่เนาะ
อืม
เดือนสี่เดือนเดือนมีนา อืม อากาศก็เย็นๆครึ้มๆฝนสิตกอีกแล้วมื้อนี้ก็เบิ่งนี่
มายาก ยากเพิ่นยาก
ไปใช้ก็บ่ได้ยากก็แต่ยากนำลูกหน่อย
ปัญหาขายกับบ่มีราคาซื้อเจ้าก็อยู่แล้วบ่มีรถมีรางไปขาย
ไห้เฮา ไปไปหาจ่ายหาก็ก็หาไปช่อนกับพ่อได้อยู่แล้วมันบ่มีไปขาอะไรมันยากมันไปขา
เจ้าประชาเจ้าบ่มีรถไป
หามาได้อยู่แต่ไปขายบ่ได้
เออ
อ่าบ่มีรถแล้วบ่มีรถ
บ่มีรถไปมันยากรถจักรก็จักบ่มีไปใช้ก็ยาก
อ๋อ รถจักรรถหยังก็บ่มีเนาะ
อืมรถจักรก็บ่มีเออ
โดย
แต่นี่ยางห้องรถชาจะมาขายได้อยู่ปัญหาปัญญาก็รถไป
โดยโดย
เออใช้รถหมู่ประจ้างหมู่น้ำมันหมู่ก็หมดแล้วขายได้สิบ้ชาวพันนะ
โอ
บ่ขึ้นมาบ้านทำไร เรียกว่ายากมัน
แม่นแม่นแม่น มันว่าย่างไปมันก็ไกลเกินเนาะเพื่อสิฮอด
โอ้ย
โอ้โหฮอดนอกไกลเมื่อมื้อนั้นแย่ง
บ่แม่น โลสองโลเป็นสิบเป็นซาว
<laughs> ย่างแดดเลยลองเลยจะเจ็บหมดหัวบ่ได้ขายมาซื่อๆบ่ได้เงินจับ <laughs> อยู่แต่ก็เจ้าตามบ่ได้ขายบ่บ่บ่ได้ขายว่า
<laughs> ย่างก็เป็น <laughs> เออ มันแดดเนาะ โดยโดย
อายก็เจ้าไปเลย
ไปขายอยู่ดอก
เอ
ก็
อ <laughs>
เอามีรถไปง่าย
บ่มีรถบ่คือเขามีรถได้ไปขายอยู่รักษาบ่
อืม แม่นแหละ
เขาบ่มีรถ
บ่หมูกล้วยก็หนักฉางใช้
เออเนาะ
น้ำชางก็บ่มี
กินน้ำ กินก็จะบ่มีเลย
อืม
บ่มีน้ำกินผม
น้ำกอกคือกับเจ้าบ่มีน้ำสิกินนะเว้าหยัง
อืม เอาส่วนหลายใช้น้ำน้ำกินกินน้ำหยังซั้นเนาะ
น้ำชางเลยกินเล่
น้ำชางธรรมดาน้ำชางบ่มีนะโดย
น้ำสร้างเราเนี่ยบ่
พอตกแล้วคนที่เล่ก็กินแล้วเห็นอะไร
อ๋อโดย
บ่มี
อ่า
เป็นน้ำใช้น้ำหยังได้ซะในเรือนชานนี่
น้ำใช้ ตักก็บ่
เป็นน้ำหนองบ่
เออ
โดย
เอ้าน้ำก๊อกน้ำหยังบ่ได้มีบ่ซะในเรือน
บ่มี น้ำบ่มีน้ำก๊อกน้ำมันบ่มีได้ทางบ่มีเงินทาง
อื
อ่า
มอยู่พี่ทางน่ะแพงอยู่บ่อยู่เมืองแถวบ้านน่ะ
บ้านล้านปลายสองล้านเลย
ก็บ่ได้ไปก็บ่ได้ไปประมาณล้านหนึงเลยค่ะเราบ่ได้ใช้ได้ใช้ได้
อืมถ้าเราทาง
แพงสองล้านไปใช้ได้
เราทางย่อมธรรมดาประมาณล้านปลายนี่บ่
อืมอืมก็บ้านล้านสองล้านสาม
โดย อือ
อืมโดยโดยโดยประมาณนี้เนาะ
ถ้าใช้ได้ก็สองล้านปลายก็ใช้ได้
ก็ก็ใช้ได้สองล้านไป
บ่ใช้ว่ากระแดมมีเงินนำ
อืม มีเงินก็
ทางสูบภรรยาพอได้กิน
ทาง
โดย
น้ำได้ได้เป็นอุกนี่นะ
อยู่มันบ่มีเงินจะปีใดแหละ
อืมบ่ต้อง ขอให้มีย่วมก่อนเนาะ
อืม
<laughs> ขอให้มีน้ำใช้ก็พอแล้วเรื่องเรื่องไหลมันค่อยว่ากันเนาะ
มันยังมันมีเงินเลยแหละเออ ไปใช้ก็บ่ได้บ่มีเงินทางจักปีใดแหละอ้ายเอ้ยบ่มีเงินยากนำเงินนี่แหละ
แต่ว่ามันบ่มีคือว่าแหละ เออ เวลาไปตักน้ำมานี่ก็หาบไปพุ่นได้เนาะ
ทุกข์ยาก
พูดได้ผม
ผู้ละผู้ไกลผู้
อ๋อ
เพื่อที่ฮอดเฮือนกับพ่อแฮกจะมาไปหาฮอดรับจ้างก็ไม่ได้ดักหนึ่งเลย
เป็นวินพอดีเนาะ
เออ
ไกลบ่เนาะย่างไปพุ่นน่ะ
ไกลเติบแล้ว
แล้วลุงบ่าออก
โอ้ลมบ่อ่อยปุ๊
อ๋อหม้องลุ่มมันก้นพายอันหนองบักนั่นบ่
เชื่อเชื่อ
บ่แล้ว
โดย
อ๋อประมาณกิโลเกือบสองพุ่นเด้นี่
เชื่อ ไปไปไปไล่ไก่ไว้ไว้ไว้
<laughs>
ไล่ไก่ไว้
ร้านร้านร้านขายร้าน
เชื่อเชื่อ
เขาไม่มีขายด้วยคนขายเพื่อนร้านหลัง
ไกลเฮือน
บ่ได้มีไก่เลยมีแต่ไก่กับเจ้าหมดเลยปุ๊ไก่เฮือนล่างหนักปุ๊บ่ได้มีไก่พอโต
ไกลกาก็ของเขาเจ้าบ่
เออของเขาเจ้าบ่ได้บ่ได้
นี่
อืมแล้วมันคือมาแถว
มีไก่ได้
แม่เพิ่นจะขายกัน
เฮือนแถวหยังเจ้าซั่น
อ้าวนี่แน่เฮือนไก่การนี่แม่บ่ได้มีแต่ไก่กับเจ้าไก่เขาบ่ได้มีพอโตได้
อืม เพิ่นมันมาหาอยู่หากินอยู่แถวนี้เนาะ
โดยเออ
เนาะ
เชื่อไล่ไว้นะไว้ไว้ไว้
อื ม
บ่มีไก่บ่มีมีมีแต่ไก่เฮือนไก่พอโตเฮือนแล้วอะ
อืม อ่า
มันตายเบิดเออ
อืม เออปลูกผักปลูกหญ้าคือว่าแล้วเนาะน้ำก็บ่มี
ปลูกเอ้ยปลูกอยู่ผัก ปลูกผักปลูกหญ้าบ่มีน้ำกอกเลยปลูกบ่ได้ น้ำไก่โห
อืม
แค่หน้า
แต่ แต่ตักหาบมาใช้อาบในครอบครัวนี่ก็บ่แห้งแล้วบ่
โดยเออ
<laughs>
มื้อหนึ่งชาบที่หาบก็หมดเลยตักก็
โอ้ยแม่นนะส่วนหลายก็
ไผเอ้ยไล่ได้ไก่นี่มันกินเข้ามาเลยเชื่อเชื่อ
อืมเลย ส่วนหลายก็มีแต่ขาดน้ำขาดในเนาะ
โดยแม่นแหละ
เออถ้ามีน้ำก็ยังไค
ขาดน้ำน้ำกินก็ ยากมันขุ่นก็กินไปได้ฝนตกบ่สิให้ขุ่นน้ำฉางก็
อืม อื มเลยเลย
ไอ้ชะชะเออกิน
อืม
มีน้ำกอกคือเจ้าว่ามันจะบ่มีน้ำกอกมันน่ะหาว่าบ่มีก็กินไปหั้นแหละ
อืม
จะได้มันบ่มีอย่าไปกินนั่นคอหมูก็บ่อายกับเจ้านะ
<laughs> โดย
หือบ่กล้าแล้วบ่มีชมตัวบ่มีหั้นแหละ
เนาะเฮ็ดจั่งใดเราบ่มี
อืม
อืม
แล้วมันบ่มี
มีแต่อาศัย รอฝนนี่แหล้วสิบ่แลงนี่มันสิตกเอาคุถังกะละมังนำมาโต่งไว้
ไม่ได้หนาว
เฮ้ย
<laughs>
คือคือ
อาคุถังกะละมังมาโต่ง
จักมื้อใดมันสิตกบ่ จักยามใดแหละเพื่อ
บ่แน่แหละครึ้มซับ
เพื่อมันสิตกแล้วก็พอแห้งแล้ว
เออ โดย
ตกเออตกมาฝนตกใหม่นี่ก็บ่อยากปานใดแล้ว
อืม อืม โดยโดย
ฝนตก
จะหากินก็ได้
อืมถ้าว่าตกหลายเทื่อเพิ่นจะได้กินก็เนาะ
อืมบ้านเรือนชานก็ยัง ผานี่ก็ยังแตกผุพังเลยเนาะบัดนี้บ้านก่อนก็ยังธรรมดาอยู่
โดย บ่มีเงินซื้อใจ
อืม
จะได้ อะไรเงินก็พอได้ซื้อ
โดยโดย
อันนั้นเอื้อยบุญมาช่วยแล้วก็ซื้อดอกไผ่ไปช่องดอกใช้เฮือนไผ่แล้วก็ใช้เฮือนตัวนี้
อืม
นะ แล้วก็ซื้อ
แม่เพิ่นมาให้
หลอด
กินให้ลูก
หลอดไฟหลอดหยังบ่
ซื้อยาซื้อฮะ
อันเป็นหลอดไฟหลอดหยังเนาะ
โดย ใส่เฮือนเลยใส่เฮือนไผ่แล้ว
อ๋อ โดยโดยยังใช้งานได้ปกติอยู่บ่หลอดไฟ
ตัวนี้ใส่ได้ตัวนั้นขาดแล้วตัวนั้น
หลอดไฟหั้นบ่
อืมชื่อแต่โดนแต่เอื้อยบุญมาช่วยเหลือพวก
อื
ขาดแล้วแล้วก็เวลาเราลุกนึกขาวมาเห็นหุงหั้นนะ
ม โดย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 
ไปใส่แล้วมันขาดอะไรเลยแล้วก็มีเงินซื้อใส่แต่ก็อยู่
โดยโดย
อันนี้ซื้อได้ดอกหนึ่งห้าสิบพู้นได้
ยอมจะเป็นเดือน
ดอกหนึ่งก็ห้าสิบ
อื ม
ยอมให้ลูกชื่อ
แสนหนึ่ง
โดย
ก็ประชบลูกเป็นไข้ซื้อยาให้ลูก
อืม
หมดเงิน
หลายอย่างหลายแนวเนาะ
โดยเออ
<laughs> หมู่ไผซะทางหลังเจ้าน่ะ
เออ หมูเอื้อยหมูเอื้อย
อืม
เลี้ยงหมูเอื้อยอย่างนะ
อืมๆๆเลี้ยงหมูเลี้ยงหยังเนาะแพร่พื้น
โดย
จะอ้ายกลับขอตัวลากลับก่อนเด้อซะเด้อ
เออ เจ้า
โดยๆพักผ่อนหลายๆเนาะ
โดย โดย
อ่าบ่สำบายก็กินยากินหยังดูแล อ่าร่างกายเรานำอืม โดยโดย
จ้ะ
หามื้อหน้ามื้อในคันมีโอกาสก็อาจสิเข้ามาอีก หาอีกเทื่อหนึงเนาะ
โดยโดย
โดยถืออาอยู่ดีมีแฮงเด้อเจ้าเจ้าอ่ะสบายดี
จ้าสบายดีขอขอบใจเด้อ
เจ้าเจ้า ก็เป็นอีกครอบครัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะก็ถือว่านานอ่าเข้ามาก็ ไปเข้ามาเล่นน้ำเล่าซื่อดอกพี่น้องเอ้ยอ่าทาง อ่าพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็อยากให้บ่เสียงเข้ามาอัปเดต ให้เบิ่งก็เราก็ยังอยู่กับลูกกับเต้ากับนี่แหละพี่น้องหาอยู่หากินไปแบบธรรมชาติคือเก่าน่ะเนาะ อ่าสิเป็นหนักๆในก็คือน้ำในใช้เนี่ยมันบ่มีตามที่บ่เสียงได้สนทนากับเราพี่น้องเนาะ อ่าเรื่องหนักในก็สิเป็นน้ำเพราะว่าน้ำกิน อ่าเพิ่นเอาไปตักมาเกือบ ก้นพายเนาะบ่เสียงกับพ่อฮู้ดอกพี่น้องพูดเกือบสองกิโลพุ่นแหละก้นพายบักเนาะอยู่บ้านนานุเขียนน้อยพุ่นพี่น้อง อ่ามันเป็นน้ำใช้น้ำหยังแน่เนี่ยมันก็หนักแน่ อ่าถ้ามีน้ำมีในก็สิสำบายจักหน่อย สาวแพงก็ อ่ายังอยู่จุดเดิมจุดเก่าพี่น้องเนาะแล้วก็ อ่าหาอยู่หากินไปกับหาแบบธรรมชาติวิถีบ้านเฮาเนี่ยพี่น้อง หาแย่ไข่มดแดงเนาะหาไปขอไปขายไปจังซี่แหละ อ่ามือได้ขายมือบ่ได้ขายแล้วว่าเนาะ ก็ ตอนนี้เราก็บ่สบายเนี่ยนะพี่น้องเนาะอ่าเป็นไข้เป็นหยังแล้วว่าก็เลยหยุดบ่ได้ไปหาอยู่หากินสองสามมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย อ่า อยู่นำกันกันอยู่กับ แม่เนี่ยพี่น้องครอบครัวเราเนี่ยเนาะบ้านเฮือนซานสองหลังนี่เนี่ยพี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้กับบ่เสียงก็มาผู้เดียวพี่น้องเอ้ยมาเนี่ยมารถจักรอ่าคู่หูของบ่เสียงเองพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามา ซ่อมเช็คเครื่องมื้อนี้ก็เลยแวะเข้ามาเด่นน้ำเล่าเลยพี่น้องเอ้ย อ่าห่างจากบ้านบ่เสียงมาก็บ่ได้ไกลปานใดพี่น้องเนาะประมาณ อ่าเจ็ด แปด เก้ากิโลเนี่ยพี่น้องเอ้ย อ่าโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะอาจังใดก็ อ่าบ่เสียงก็สิได้เดินทางกลับบ้านก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ถือว่าอ่าค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยมืดแล้วเนาะ ฟ้าครึมๆฝนก็สิตกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิบ่ฮอดบ้านก่อนเนาะพี่น้องเนาะบ่เสียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามากดติดตามและให้กำลังใจอ่าบ่เสียงโดยมาตลอดบ่ว่าใหม่หรือเก่าตั้งแต่ต้นจนจบมาพบมาเจอในคลิปหน้าของบ่เสียงอีกต่อไปเพื่อนพี่น้องก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีกันเบิดสุขุสุขคนเด้อสบายดี